พาชมบรรยากาศ ต้นไม้ร่มรื่นดี วัดป่า กุดสมิงครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ สิพาไปเบิ่ง ปู่พญานาคครับ อยู่ข้างหน้า บรรยากาศร่มรื่นดีครับ ต้นไม้หลาย ต้นไม้ใหญ่ เสียงธรรมชาติจักจั่นกำลังฮ้องอยู่ครับ มานั่งสมาธิ โอ้ย บรรยากาศดี นั่งสมาธิ จิต คือสิสงบดีครับ ข้างหน้าเป็นพญานาคครับ ปู่พญานาค
เอามองใดเอาหาปูสี่หาปู คนละช็อต ห้าสี่ห้าสี่
ปู่พญานาค องค์เพชร นาคราช ชื่อเพิ่นครับ พระอุปคุต บรรยากาศดีครับ เย็นดี ร่มรื่นดีครับ เพื่อนๆ พี่น้อง ปิดคลิปไว้ก็สิไปไหว้พระพุทธรูปกันครับ เพื่อนๆ